ข้อ 9 นะคะ โคมลอย มีลักษณะเป็นทรงกระบอก ฐานเปิดด้านหนึ่ง การปล่อยโคมลอยในภาคเหนือนิยมเล่นหรือแข่งขันกันในเทศกาลงานประเพณีสำคัญ คือไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันไม่ได้แบบเป็นประโยชน์เกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์ พี่ก็เลยแบบย่อโจทย์มาเป็นว่าโคมลอยมีลักษณะเป็นทรงกระบอก ฐานเปิดด้านหนึ่ง เมื่ออุณหภูมิของอากาศในโคมลอยสูงขึ้น อากาศจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเย็นที่อยู่ด้านนอกโดยรอบ จึงดันให้โคมลอยสูงขึ้นสู่อากาศได้ อ่ะ ตรงเนี้ย คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าปริมาตรของอากาศร้อนที่อยู่ในโคมลอยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว 1 เมตร และสูง 120 เมตร เอ้ย สูง 120 เซนติเมตร เป็นเท่าใด ค่ะ แล้วก็มาดู ง่ายๆ โจทย์บอกว่าเนี่ยเมนจริงๆของมันก็แบบ โคมเป็นทรงกระบอกนะ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 1 เมตรนะ สูง 120 เซน หาปริมาตร ให้มาครบเลย พาย r กำลังสอง h ได้มาหมดทุกอย่าง เวลาเราอ่านโจทย์เราต้องดูว่าแบบตรงไหนที่แบบใช้คิดเลข ตรงไหนที่แบบ แบบพูดให้โจทย์ดูยาวๆอ่ะ ทั้งที่แบบไม่มีอะไร เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 1 เมตร สูง 120 เซน เป็นทรงกระบอก สูตรของปริมาตรทรงกระบอก พาย r กำลังสอง h จากโจทย์ตรงนี้ r ก็คือ 0.5 ก็คือ 50 เซนติเมตร ข้อนี้จะคิดเป็นใช้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะ ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกัน พาย 3.14 r square 50 คูณ 50 h คือ 120 คิดเลขค่ะ 3.14 คูณกับ 50 กำลังสอง คูณ 120 จะได้เป็น 942000 หน่วยเป็น cm กำลังสาม เพราะฉะนั้น ปริมาตรของอากาศร้อนจะเป็น สรุปนะ 942,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรก็ต้องดูว่าจากโจทย์ที่แบบยาวมาก ยาวมากจริงๆ แบบมีรูปให้ด้วย สิ่งที่โจทย์ต้องการจะบอกจริงๆ คือเป็นทรงกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 1 เมตร สูง 120 แล้วก็ระวังอีกเรื่อง หน่วยมันไม่เหมือนกัน ข้อนี้พี่แก้หน่วยให้มันเป็น เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร ก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องเป็นรัศมี 0.5 เมตร ก็คือรัศมีเป็น 50 เซน แล้วก็เข้าสูตรธรรมดาตอบ ค่ะ